ความเงียบคือพลังที่ซ่อนอยู่ ความเงียบคือพลังที่หลายคนอาจมองข้ามไป เพราะในสังคมปัจจุบัน เรามักถูกปลูกฝังให้แสดงออก ให้พูดเยอะ ให้แชร์ความคิดของเราออกมา แต่ความจริงแล้วในโลกแห่งความเป็นจริง ความเงียบต่างหากที่เป็นหนึ่งในอาวุธลับที่ทรงพลังที่สุด ความเงียบไม่ใช่การอ่อนแอ ไม่ใช่การขาดความมั่นใจ แต่เป็นการควบคุมตัวเองให้อยู่เหนือสถานการณ์ รู้ว่าเวลาไหนควรพูด และเวลาไหนควรเงียบ การเงียบไม่เพียงช่วยให้เราดูสุขุมขึ้น แต่ยังทำให้เรามีพื้นที่ในการคิด วิเคราะห์ และตัดสินใจได้ดีกว่าคนที่รีบพูดทุกอย่างออกมา หลายครั้งที่เราจะเห็นว่า คนที่พูดน้อย มักจะถูกมองว่าน่าเกรงขามกว่าคนที่พูดมาก เพราะความเงียบสร้างบรรยากาศของความน่าค้นหา คนฟังจะอยากรู้ว่าเรากำลังคิดอะไร เขาจะสงสัยในความเงียบนี้ และนั่นเองคือพลังที่ซ่อนอยู่ เวลาเรานั่งประชุมหรือสนทนากับใคร หากเราพูดน้อยแต่เลือกใช้คำที่ตรงจุด เราจะได้รับความสนใจมากกว่าคนที่พูดไม่หยุด ความเงียบยังทำให้คนอื่นมีพื้นที่ในการแสดงออก และในช่วงเวลาที่เขาพูด เราก็สามารถเก็บเกี่ยวข้อมูลจากสิ่งที่เขาแสดงออกมาได้เต็มที่ ความเงียบยังเป็นการฝึกควบคุมอารมณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม ลองนึกภาพเวลาเราโกรธมากๆ ถ้าเราเลือกที่จะพูดทันที ส่วนใหญ่สิ่งที่หลุดออกมามักเป็นคำพูดที่เราต้องเสียใจภายหลัง แต่ถ้าเราเลือกที่จะเงียบ กลับกลายเป็นว่าเราได้ให้โอกาสตัวเองได้หายใจ ได้ทบทวนและได้เลือกวิธีตอบสนองที่เหมาะสมมากกว่า ความเงียบจึงไม่ใช่การหนีปัญหา แต่เป็นการยับยั้งชั่งใจ เพื่อให้เราไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ ในอีกมุมหนึ่ง ความเงียบเป็นเหมือนกรอบป้องกันตัวเองจากการเปิดเผยสิ่งสำคัญที่ไม่ควรเปิดเผย ยกตัวอย่างเช่น เป้าหมายในชีวิต แผนการทำงาน หรือแนวคิดที่เรากำลังจะลงมือทำ ถ้าเราพูดทุกอย่างออกไปหมด ไม่เพียงแต่ทำให้พลังของเราถูกกระจายออกไป แต่ยังอาจเปิดโอกาสให้คนอื่นมาขัดขวาง หรือใช้แผนของเราไปก่อน ความเงียบจึงเป็นการรักษาพลังงาน และรักษาความลับในเวลาเดียวกัน หลายคนล้มเหลวไม่ใช่เพราะขาดความสามารถ แต่เพราะพูดมากเกินไป เผยความคิดก่อนเวลาอันควร จนสูญเสียทั้งโอกาสและความได้เปรียบ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ ความเงียบสร้างพื้นที่ให้เราสื่อสารด้วยภาษากายและพลังงานโดยไม่ต้องใช้คำพูด บางครั้งเพียงแค่สายตา เฉยๆ แต่มั่นคง ก็สามารถสื่อสารได้มากกว่าการใช้ถ้อยคำเป็นร้อยประโยค ความเงียบทำให้คำพูดที่เราเลือกใช้มีน้ำหนักมากขึ้น เพราะเมื่อเราไม่พูดพร่ำเพรื่อ คำที่เราตัดสินใจพูดออกมา จะถูกคนอื่นฟังอย่างตั้งใจและให้ความหมายที่ลึกซึ้ง ในมิติของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือชีวิตส่วนตัว ความเงียบยังช่วยให้เราเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้น การฟังอย่างเงียบๆ เปิดโอกาสให้เราเข้าถึงความรู้สึกจริง ๆ ของคนที่อยู่ตรงหน้า หลายครั้งผู้คนไม่ได้ต้องการคำแนะนำที่ฉลาดที่สุด แต่ต้องการแค่ใครสักคนที่เงียบและตั้งใจฟังพวกเขา การเงียบจึงกลายเป็นภาษาของการเอาใจใส่ เป็นการบอกว่า ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันฟังเธออยู่ โดยไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย หากมองในเชิงจิตวิทยา ความเงียบยังทำงานเหมือนกระจกสะท้อนใจคนอื่น เมื่อเราเลือกที่จะเงียบ คนตรงหน้าจะเริ่มเผยความคิด ความรู้สึก หรือแม้กระทั่งความลับของเขาออกมา เพราะมนุษย์มักทนต่อความเงียบไม่ได้ เขาจะพยายามเติมเต็มด้วยคำพูดของตัวเอง และตรงนั้นเองคือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้ในสิ่งที่เขาไม่ตั้งใจเปิดเผย ความเงียบจึงเป็นทั้งเครื่องมือในการฟัง และเครื่องมือในการค้นหาความจริง ในชีวิตจริง คนที่ประสบความสำเร็จจำนวนมากไม่ใช่คนที่พูดเสียงดังที่สุด แต่คือคนที่รู้จักใช้ความเงียบให้เป็น พวกเขาเงียบในเวลาที่ควรฟัง เงียบในเวลาที่ควรคิด และพูดเฉพาะเวลาที่จำเป็นต้องพูด พวกเขาไม่ปล่อยให้พลังงานรั่วไหลไปกับการอธิบายที่ไม่จำเป็น แต่เลือกเก็บมันไว้ใช้กับสิ่งสำคัญอย่างการลงมือทำ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมความเงียบถึงเป็นพลังที่ซ่อนอยู่ เพราะมันคือการควบคุมทั้งตัวเอง และสถานการณ์รอบตัวไปพร้อมกัน ความเงียบคือศิลปะที่ต้องฝึกฝน มันไม่ใช่การปิดปากไม่พูดอะไรเลย แต่คือการรู้จังหวะ รู้เวลา และรู้ว่าเมื่อไรควรพูด เมื่อไรควรเงียบ คนที่เข้าใจพลังของความเงียบ จะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีพลัง และสามารถสร้างอิทธิพลได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดสักคำ ความเงียบจึงเป็นพลังที่แท้จริง เป็นพลังที่ซ่อนอยู่ และเป็นพลังที่ทุกคนมี หากรู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์และเหมาะสม ชีวิตเราจะเต็มไปด้วยพลังที่ซ่อนอยู่ที่รอวันค้นพบและใช้งาน
ความเงียบช่วยควบคุมสถานการณ์ ในทุกสถานการณ์ที่เราพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นการประชุม การเจรจา การโต้เถียง หรือแม้กระทั่งความขัดแย้งในชีวิตประจำวัน สิ่งหนึ่งที่หลายคนมองข้ามแต่มีอิทธิพลอย่างมากก็คือความเงียบ ความเงียบไม่ใช่แค่การไม่พูด แต่คือการควบคุมทั้งตัวเองและคนรอบข้างในเวลาเดียวกัน มันเป็นพลังที่ทำให้เราสามารถกำหนดทิศทางของสถานการณ์ได้ โดยที่ไม่ต้องออกแรงอะไรมากมาย ลองนึกภาพในห้องประชุมที่เต็มไปด้วยเสียงพูด หลายคนแข่งขันกันนำเสนอความคิดเห็น แข่งกันอธิบาย แข่งกันเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ตัวเองโดดเด่น แต่ท่ามกลางความวุ่นวายนั้น หากมีใครสักคนเลือกที่จะนั่งนิ่งๆ เงียบๆ สังเกตทุกอย่างอย่างใจเย็น คนคนนั้นกลับกลายเป็นผู้ที่ควบคุมสถานการณ์อยู่เบื้องหลัง เพราะเขาไม่ถูกดึงเข้าไปในเกมการแข่งขันของคำพูด แต่กลับเป็นคนที่มองเห็นภาพรวม มองเห็นจุดแข็งจุดอ่อน และรอเวลาเพียงเสี้ยววินาทีในการพูดประโยคที่เฉียบคมและตรงประเด็น ซึ่งประโยคเดียวอาจสร้างผลลัพธ์ได้มากกว่าคำพูดนับร้อย ที่คนอื่นพูดไปก่อนหน้า ความเงียบยังมีพลังในการทำให้คู่สนทนาหรือคู่เจรจารู้สึกไม่มั่นคง หลายครั้งเมื่อเราถูกถามหรือถูกกดดัน คนส่วนใหญ่จะรีบหาคำตอบทันทีเพื่อไม่ให้เกิดช่องว่าง แต่จริง ๆ แล้วช่องว่างนี่แหละ คือเครื่องมือสำคัญ หากเราเลือกที่จะเงียบ เว้นช่วงสักเล็กน้อย ความเงียบนั้นจะกดดันให้อีกฝ่ายต้องพูดต่อ ต้องอธิบายมากขึ้น หรือแม้กระทั่งเปิดเผยสิ่งที่เขาไม่อยากบอกออกมา ความเงียบทำให้เขาสับสนว่าเรากำลังคิดอะไร และนั่นคือการควบคุมโดยไม่ต้องออกคำสั่งใด ๆ นอกจากการเจรจา ความเงียบยังควบคุมสถานการณ์ในชีวิตประจำวันได้ดี ลองคิดถึงตอนที่เราทะเลาะกับใครสักคน หากเราพูดสวนกลับทันที ปัญหามักจะบานปลาย แต่ถ้าเราเลือกที่จะเงียบ ไม่โต้ตอบ ไม่เติมเชื้อเพลิงลงไป ความเงียบนั้นจะค่อยๆ ดับความร้อนแรงของสถานการณ์ มันเหมือนการตัดวงจรความขัดแย้ง ไม่ใช่ว่าเราแพ้ แต่เป็นการเลือกที่จะชนะด้วยวิธีการที่ฉลาดกว่า เพราะความเงียบทำให้คู่กรณีไม่มีอะไรมาใช้ต่อสู้กับเรา และในที่สุดเขาอาจต้องทบทวนสิ่งที่ตัวเองพูดไป ความเงียบยังช่วยให้เราส่งสัญญาณของความมั่นใจออกมา คนที่ไม่รีบร้อนพูด ไม่รีบอธิบาย ไม่รีบแก้ตัว คือคนที่แสดงออกว่าเขาควบคุมตัวเองและสถานการณ์ได้ เขาไม่จำเป็นต้องรีบหาคำพูดเพื่อยืนยันคุณค่า เพราะเขารู้คุณค่าของตัวเองอยู่แล้ว และสิ่งนี้เองที่ทำให้ความเงียบกลายเป็นภาษาของความมั่นคง เป็นภาษาของผู้นำที่แท้จริง ผู้นำที่ดีไม่ได้พูดตลอดเวลา แต่เขารู้ว่าควรพูดเมื่อไหร่ และควรเงียบเมื่อไหร่ ในมุมมองทางจิตวิทยา ความเงียบยังทำงานเหมือนการสร้างอำนาจโดยธรรมชาติ เพราะเมื่อคนหนึ่งพูด คนหนึ่งเงียบ น้ำหนักของการสื่อสารจะเปลี่ยนไป คนที่พูดมากอาจดูเหมือนมีพลัง แต่จริง ๆ แล้วกำลังเปิดเผยข้อมูล เปิดเผยจุดยืน และเปิดเผยความรู้สึก ในขณะที่คนที่เงียบกลับเก็บพลังนั้นไว้ และใช้มันเพื่อควบคุมจังหวะของการสนทนา เมื่อเขาเลือกที่จะพูดในตอนท้ายคำพูดนั้นมักจะถูกจดจำมากกว่าคำพูดของทุกคนที่พูดมาก่อน ตัวอย่างที่เห็นได้บ่อยคือในการสอบสัมภาษณ์งาน ผู้สมัครหลายคนมักพูดเยอะเกินไปเพื่อให้ดูน่าสนใจ แต่กลับเผลอพูดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกมา ในขณะที่ผู้สมัครอีกคนเลือกที่จะตอบอย่างสั้น กระชับ และเว้นช่วงให้ผู้สัมภาษณ์ได้คิด ความเงียบระหว่างคำตอบทำให้ดูมั่นใจและน่าเชื่อถือมากกว่า สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าความเงียบไม่ได้เป็นเพียงแค่การไม่พูด แต่คือการส่งสารบางอย่างที่ทรงพลังมาก ในทางตรงกันข้าม หากเรามองในมิติของการพัฒนาตัวเอง ความเงียบยังช่วยควบคุมสถานการณ์ภายในใจเราเอง เวลาเราเจอกับความกดดัน ความกลัว หรือความกังวล ถ้าเราปล่อยให้อารมณ์พุ่งออกมาทันที เราจะสูญเสียการควบคุม แต่ถ้าเราเงียบ ตั้งสติ หายใจลึกๆ ความเงียบนั้นจะทำให้เราได้เวลาในการปรับสมดุล และค่อยๆ คิดหาวิธีการจัดการกับสถานการณ์อย่างมีเหตุผลมากขึ้น ความเงียบจึงไม่ใช่แค่เครื่องมือทางสังคม แต่ยังเป็นเครื่องมือในการควบคุมจิตใจของเราเอง ความเงียบคือภาษาที่ทรงพลังที่สุดภาษาหนึ่งบนโลก มันสามารถเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนทิศทางของการสนทนา และเปลี่ยนความรู้สึกของผู้คนได้ โดยที่ไม่ต้องใช้คำพูด ความเงียบสามารถกดดัน ปลอบโยน สร้างแรงบันดาลใจ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนการตัดสินใจของใครบางคนได้ โดยไม่ต้องใช้คำพูด ความเงียบคือการควบคุมสถานการณ์ที่เหนือชั้นที่สุด และคนที่เข้าใจสิ่งนี้ คือคนที่มีอิทธิพลทั้งตัวเองและคนรอบข้าง
เงียบเพื่อสร้างความน่าเกรงขาม ความน่าเกรงขามไม่ได้เกิดขึ้นจากการพูดเสียงดัง ไม่ได้เกิดจากการพยายามแสดงอำนาจ หรือบังคับให้คนอื่นยอมรับ แต่ความน่าเกรงขามที่แท้จริงเกิดขึ้นจากพลังของความเงียบ คนที่เงียบไม่ได้หมายความว่าเขาอ่อนแอ แต่คือคนที่ควบคุมตัวเองได้มากที่สุด และนั่นทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ยากจะอธิบาย พลังที่ไม่ได้แสดงออกทางคำพูด แต่สัมผัสได้จากบรรยากาศที่เขาสร้างขึ้น ลองนึกภาพคนสองคน คนหนึ่งพูดตลอดเวลาอธิบายทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาในหัว และอีกคนหนึ่งเลือกที่จะพูดเฉพาะเวลาที่จำเป็น พูดด้วยน้ำเสียงนิ่งๆ มั่นคง และไม่รีบร้อน คนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าคนที่พูดน้อยกลับมีบารมีและน่าเชื่อถือมากกว่า เหตุผลก็เพราะมนุษย์เรามีธรรมชาติที่ให้ค่ากับสิ่งที่ขาดแคลน ยิ่งสิ่งใดหาได้ยาก สิ่งนั้นยิ่งมีค่า เช่นเดียวกัน คำพูดของคนที่พูดไม่บ่อย จะถูกมองว่ามีน้ำหนัก และมีความหมายมากกว่าคนที่พูดพร่ำเพรื่อ ความเงียบยังทำให้เราดูเป็นคนสุขุม และสุขุมก็คือรากฐานของความน่าเกรงขาม คนที่เงียบทำให้คนอื่นไม่สามารถอ่านใจได้ง่ายๆ ไม่รู้ว่าเรากำลังคิดอะไร และความลึกลับนี้เองที่สร้างแรงกดดันทางจิตใจให้กับคนรอบข้าง ความไม่แน่นอนทำให้พวกเขาต้องเกรงใจ ต้องระวังตัว และต้องให้ความสำคัญกับเราโดยอัตโนมัติ ยิ่งเราควบคุมตัวเองได้มากเท่าไหร่ คนอื่นก็ยิ่งรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ไม่ธรรมดา อีกมิติหนึ่ง ความเงียบเป็นเหมือนเครื่องหมายของความมั่นใจ คนที่มั่นใจจริงๆ จะไม่รู้สึกว่าต้องรีบพูด ต้องรีบอธิบาย หรือพยายามพิสูจน์ตัวเองต่อหน้าคนอื่น แต่จะปล่อยให้การกระทำและผลลัพธ์พูดแทนตัวเอง คนที่กล้าเงียบ คือคนที่กล้าให้ความเงียบสร้างความกดดัน คนที่มั่นใจว่าตัวเองมีคุณค่ามากพอ โดยไม่ต้องใช้คำพูดเป็นเกราะกำบัง และนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาดูน่าเกรงขามในสายตาของผู้อื่น ความน่าเกรงขามจากความเงียบยังเกิดขึ้นในสถานการณ์จริงได้อย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่น ในการเจรจาธุรกิจ หลายครั้งที่ฝ่ายหนึ่งใช้ความเงียบเป็นกลยุทธ์ในการสร้างอำนาจสมดุล เมื่อคู่เจรจาพูดมาแล้ว เราไม่ตอบโต้ทันที แต่เลือกที่จะเว้นช่วงเงียบๆ คนที่อยู่ตรงข้ามจะรู้สึกกดดัน ความเงียบนั้นทำให้พวกเขาคิดว่าเรากำลังวิเคราะห์กำลังชั่งใจ หรือกำลังซ่อนกลยุทธ์บางอย่างอยู่ ความรู้สึกไม่แน่นอนนี้จะทำให้พวกเขาเริ่มอธิบายเพิ่ม เปิดเผยข้อมูลมากขึ้น หรือแม้กระทั่งยอมอ่อนข้อก่อน นี่คืออำนาจที่ความเงียบสร้างขึ้น โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย
ในด้านชีวิตส่วนตัว ความเงียบก็สร้างความน่าเกรงขามเช่นกัน คนที่ไม่ตอบสนองต่อการยั่วยุ คนที่ไม่รีบโต้เถียงเวลาถูกท้าทาย จะทำให้คู่กรณีรู้สึกสับสน เพราะพวกเขาคาดหวังการตอบกลับทันที แต่เมื่อเราเลือกที่จะนิ่งเฉย ความเงียบนั้นกลายเป็นกำแพงที่แข็งแรงกว่าคำพูดใด ๆ ยิ่งอีกฝ่ายพยายามยั่วเท่าไหร่ แต่เราเลือกที่จะสงบเงียบมากเท่านั้น ความเงียบนี้จะกลายเป็นดั่งภูเขาที่กดทับความใจร้อนของคู่กรณี และในที่สุดเขาจะหมดพลังไปเอง นอกจากนี้ความเงียบยังทำให้เราเป็นคนที่ถูกฟังมากกว่าคนที่พูดตลอดเวลา เพราะเมื่อเราพูดน้อย คนอื่นจะใส่ใจกับทุกคำที่เราพูดมากขึ้น และนั่นทำให้เราเป็นศูนย์กลางของความสนใจโดยอัตโนมัติ การพูดน้อยแต่มีคุณภาพทำให้คำพูดของเรากลายเป็นสิ่งที่ถูกจดจำได้นานกว่าคำพูดที่พรั่งพรูออกมาอย่างต่อเนื่อง หากมองย้อนกลับไปที่บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ หรือผู้นำที่ประสบความสำเร็จในโลก หลายคนไม่ใช่คนที่พูดเสียงดังที่สุด แต่คือคนที่รู้จักใช้ความเงียบสร้างอำนาจ เช่น นักเจรจาที่ประสบความสำเร็จมักจะเงียบมากกว่าพูด ฟังมากกว่าบอก และเมื่อถึงเวลาที่ต้องพูด คำพูดเพียงไม่กี่ประโยคก็สร้างผลกระทบมหาศาล จนเปลี่ยนทิศทางของการสนทนาได้ ความเงียบเพื่อสร้างความน่าเกรงขาม ไม่ใช่การปิดปากไม่พูดอะไรเลย แต่คือการเลือกที่จะพูดให้น้อย เลือกที่จะนิ่งให้มาก และใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือในการควบคุมบรรยากาศรอบตัว ความน่าเกรงขามไม่ได้เกิดจากการที่คนอื่นกลัวเราด้วยกำลังหรือเสียงดัง แต่เกิดจากการที่เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เรามี แม้นไม่ได้เปล่งคำพูดใด ๆ ออกมา ความเงียบที่มั่นคง สุขุม และมีพลัง จะทำให้เราโดดเด่นโดยที่ไม่ต้องพยายาม และนี่คืออศิลปะของการสร้างบารมีด้วยความเงียบที่แท้จริง
คำสอนจากคนสำเร็จ ทำไมผู้นำและนักธุรกิจระดับโลกถึงไม่เปิดเผยทุกอย่าง ถ้าเราสังเกตคนที่ประสบความสำเร็จในระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นผู้นำ นักธุรกิจ หรือแม้แต่นักสร้างสรรค์ชื่อดัง สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันอย่างชัดเจนคือพวกเขาไม่เปิดเผยทุกอย่าง พวกเขารู้จักเลือกที่จะพูด เลือกที่จะแชร์ และเลือกที่จะเก็บบางอย่างไว้กับตัวเองเสมอ ความสำเร็จของพวกเขาไม่ได้มาจากการประกาศทุกแผนการให้คนทั้งโลกฟัง แต่มาจากการเงียบ ลงมือทำ และปล่อยให้ผลงานพูดแทน หนึ่งในคำสอนที่เรามักจะได้ยินจากคนเหล่านี้คือ อย่ารีบบอกความฝันของคุณให้ทุกคนรู้ เพราะความฝันที่ยังไม่ถูกทำให้เป็นจริงนั้นบอบบางและเปราะบางมาก หากเราเปิดเผยออกไป เราอาจได้รับคำวิจารณ์ คำตัดสิน หรือแม้กระทั่งการต่อต้านจากคนที่ไม่เข้าใจเรา และสิ่งเหล่านี้สามารถทำลายแรงบันดาลใจได้ทันที
คนสำเร็จรู้ดีว่าพลังที่แท้จริงต้องถูกเก็บรักษาไว้ และค่อยๆถ่ายทอดออกมาผ่านการกระทำไม่ใช่คำพูด เราลองนึกถึงนักธุรกิจระดับโลกอย่างสตีฟ จ็อบส์ เขาไม่เคยเปิดเผยรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ใหม่ล่วงหน้าเลย ทุกอย่างถูกเก็บเป็นความลับจนถึงวันเปิดตัว เพราะเขารู้ว่าพลังของความสำเร็จคือ ความประหลาดใจและผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ไม่ใช่คำพูดที่ยังไม่ได้พิสูจน์ ผลลัพธ์คือสิ่งที่ทำให้ผู้คนเชื่อมั่น ไม่ใช่คำอธิบายล่วงหน้า ในแวดวงผู้นำเองก็เช่นกัน ผู้นำที่แท้จริงจะไม่พูดทุกอย่างออกมาในทันที พวกเขาไม่ประกาศทุกแผน ทุกความคิด หรือทุกกลยุทธ์ แต่จะเก็บไว้เป็นการบ้านภายใน ใช้เวลาในการวิเคราะห์และลงมือทำให้แน่ใจก่อน แล้วค่อยพูดเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เพราะพวกเขารู้ว่าคำพูดของผู้นำมีน้ำหนักมหาศาล พูดมากเกินไปอาจกลายเป็นพันธสัญญาที่ไม่สามารถทำได้ แต่การพูดเฉพาะสิ่งที่แน่ใจแล้ว จะสร้างความเชื่อมั่นและความน่าเกรงขามให้กับคนฟัง คนสำเร็จจำนวนมากยังสอนด้วยว่า ผลลัพธ์จะพูดแทนตัวคุณ หากคุณกำลังสร้างสิ่งใหม่ หรือวางแผนใหญ่ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครเข้าใจในทันที เพราะคนส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจอยู่แล้ว และบางครั้งอาจหัวเราะหรือดูถูกความคิดของคุณด้วยซ้ำ แต่เมื่อถึงวันที่คุณทำสำเร็จจริง ๆ ผลลัพธ์จะเป็นหลักฐานที่หนักแน่นกว่าคำอธิบายใด ๆ และในวันนั้น คนที่เคยสงสัยก็จะเงียบไปเอง อีกหนึ่งคำสอนที่น่าสนใจจากคนสำเร็จคือ การพูดมากทำให้เสียพลัง เพราะทุกครั้งที่เราพูดถึงสิ่งที่เราจะทำ สมองเราจะได้รับความรู้สึกพอใจราวกับว่าเราได้ทำสิ่งนั้นไปแล้วทำให้ความตั้งใจที่จะลงมือทำจริง ๆ ลดลงไปเรื่อยๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนพูดเยอะแต่ทำจริงน้อย ในขณะที่คนสำเร็จเลือกที่จะเงียบและเก็บพลังทั้งหมดไว้ใช้กับการลงมือ เรายังเห็นได้จากนักสร้างแรงบันดาลใจหลายคนที่บอกตรงกันว่า อย่าบอกแผนให้คนที่ไม่เข้าใจฟัง เพราะแทนที่คุณจะได้รับกำลังใจ คุณอาจจะได้คำดูถูกกลับมาแทน คนที่ไม่เห็นด้วยอาจบั่นทอนความมั่นใจของคุณโดยไม่รู้ตัว และบางครั้งก็อาจใช้สิ่งที่คุณบอกไปเป็นเครื่องมือทำลายคุณด้วยซ้ำ คนสำเร็จจึงเลือกที่จะบอกเฉพาะกับคนที่เชื่อใจได้จริง ๆ หรือบางครั้งไม่บอกใครเลย แล้วใช้ความเงียบเป็นกำแพงป้องกันตัวเอง สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก พวกเขาก็ยังยอมรับว่าไม่ใช่ทุกเรื่องที่ควรบอก แม้กับคนใกล้ตัวที่สุด เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจความฝันและวิสัยทัศน์ของเรา หลายครั้งการเก็บไว้กับตัวเอง คือวิธีที่ปลอดภัยและฉลาดที่สุด เพราะมันทำให้เรามีพื้นที่สำหรับความคิดสร้างสรรค์ และการทดลอง โดยไม่ถูกจำกัดด้วยความคาดหวังของใคร
ท้ายที่สุดคำสอนจากคนสำเร็จจึงชี้ให้เราเห็นว่า ความเงียบไม่ใช่แค่ไม่พูด แต่คือกลยุทธ์ในการรักษาพลังงาน รักษาความได้เปรียบ และสร้างความประหลาดใจในวันที่เราพร้อมจะเปิดเผยจริง ๆ ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นจากการพูดให้ทุกคนรู้ แต่เกิดจากการลงมือทำเงียบๆอย่างสม่ำเสมอ แล้วปล่อยให้ผลลัพธ์กลายเป็นเสียงที่ดังที่สุดในชีวิตครับ พลังของความเงียบ เงียบไม่ใช่อ่อนแอ แต่คืออาวุธที่ซ่อนอยู่ คนที่รู้จักใช้ความเงียบจะควบคุมสถานการณ์ได้เหนือชั้น ฟังมากกว่าพูด เก็บพลังไว้ใช้กับการลงมือ ผลลัพธ์จะพูดแทนคำพูด ความเงียบสร้างบารมี ลดปัญหา และทำให้เราเดินหน้าได้อย่างมั่นคง เก็บบางเรื่องไว้กับตัวเอง แล้วปล่อยให้ความสำเร็จเป็นเสียงที่ดังที่สุดของคุณ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ